สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
นะบอกไอ้ทนายฝึกหัดด้วยเพิ่งหัดจะให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ บอกว่าเข้าทางปืน สำหรับผมนะผมเนี่ยเกรงว่าเมื่อวันจันทร์ที่ศาลเนี่ยจะมีคำสั่งผมเกรงว่าหากว่าท่านไต่สวนและมีคำสั่งว่าคดีไม่มีมูลยกฟ้องอันนี้ก็เลยจะกลายเป็นเรื่องที่ผมจะสูญเสียโอกาส นะแต่เมื่อท่านมีคำสั่งมีมูลโดยครั้งแรกที่ผมไปไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์
อดีตนายตำรวจสันติบาลนายสันธนะ ประยูรรัตน์เดินทางเข้าพบพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสอบถามความคืบหน้าคดีสารวัตรซัวอดีตสารวัตรฝ่ายโยธาธิการ2กองโยธาธิการสำนักงานส่งกำลังบำรุงที่มีส่วนพัวพันกับเว็บไซต์รับพนันและแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับเงินสด6ล้านที่มีบุคคลนำไปมอบให้กับนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยเพื่อให้หยุดแฉเครือข่ายสารวัตรซัว นายสันธนะบอกว่าตนทราบมาว่าเงินที่ถูกนำไปมอบให้กับนายชูวิทย์นั้นไม่ใช่เงินของสารวัตรซัวตามที่เป็นข่าวแต่เป็นเงินของนายออสเป็นผู้นำเงินมามอบให้กับนายชูวิทย์นำไปทำบุญซึ่งนายออสนั้นเชื่อมโยงถึงกลุ่มทุนสถานบริการอาบอบนวดย่านรัชดาเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับนายชูวิทย์โดยตามภาพที่เห็นมีนายพลเปียกอดีตนายตำรวจตามที่เคยมีข่าวทางสื่อออกไปแล้วเป็นภาพเก่าตั้งแต่ 30 มีนาคม 2565 ขณะนั้นตอนที่มีการนำเงินไปให้นายชูวิทย์ไม่ได้อยู่รับก่อนจะมีการนำมามอบให้ในภายหลังเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนเหตุผลที่นายชูวิทย์จะสมอ้างว่าเป็นเงินของสารวัตรซัวนั้นตนไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดแต่เชื่อว่าอาจเป็นการปกปิดที่มาของเงินและขอยืนยันว่ารองเลขาธิการปปง.ที่ถูกนายอัจฉริยะกล่าวหาเป็นผู้เกี่ยวข้องนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด นายสันธนะบอกว่านอกจากนี้ตนก็มาติดตามความคืบหน้าในคดีที่เคยแจ้งเบาะแสเพื่อเอาผิดสารวัตรซัวที่พบความเชื่อมโยงเว็บไซต์พนันออนไลน์เนื่องจากที่ผ่านมาเคยมีคนสนิทของสารวัตรซัวแชทมาคุยกับตนเพื่อขอเคลียร์ไม่ให้เปิดโปงขบวนการทำธุรกิจเว็บพนันด้วยส่วนประเด็นที่ศาลอาญารับฟ้องคดีหมิ่นประมาทนายชูวิทย์กรณีกล่าวหาโรงแรมเดวิดเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติดนั้นโดยนัดตรวจหลักฐานในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ว่าตนไม่กังวลและถือว่าเป็นเรื่องดีที่ตัวเองจะได้ตั้งตัวสู้คดีเนื่องจากพนักงานสอบสวนที่ทำคดีมีการรวบรวมพยานหลักฐานเท็จมากล่าวหาตนเองโดยยืนยันว่ามีหลักฐานที่จะใช้ยืนยันในชั้นศาลเป็นคลิปจากมือถือจำนวน3เครื่องซึ่งสามารถระบุภาพเสียงและเวลาเกิดเหตุได้อย่างชัดเจน ขอท้านายชูวิทย์มาเดิมพัน100 ล้านหากว่าผมชนะคดีในชั้นศาลส่วนตัวทนายอนันตชัยชัยเดชก็จะต้องคืนตั๋วทนายความทันทีและถ้าผมแพ้คดีนี้ก็จะขอหายไปจากวงการทันทีด้วยเบื้องต้นพันตำรวจเอกหญิงจุฬาลักษณ์วรรณาเป็นผู้มารับมอบหลักฐานก่อนนำเสนอไปถึงพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพิจารณาต่อไป
นะบอกไอ้ทนายฝึกหัดด้วยเพิ่งหัดจะให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ บอกว่า เข้าทางปืน สำหรับผมนะ ผมเนี่ยเกรงว่าเมื่อวันจันทร์ ที่ศาลเนี่ยจะมีคำสั่งผมเกรงว่าหากว่าท่าน ไต่สวนและ มีคำสั่งว่าคดีไม่มีมูลยกฟ้องอันนี้ก็เลยจะกลายเป็นเรื่องที่ผมจะสูญเสียโอกาส นะแต่เมื่อท่าน มีคำสั่งมีมูล โดยครั้งแรกที่ผมไป ไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยเมื่อวันที่6 กุมภาพันธ์ให้คุณนะแล้วพอเงินเนี่ยมาปิดทิสโก้คุณปั๊บนะคุณก็เด้งเลย เพราะไม่มีภาระแล้ว ไม่เกินอาทิตย์ พอปิดปั๊บคุณก็หวดเลยจีนเข่าอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ไง มัน ผมรู้ทราบหมดไง ถ้าหากไม่มีคดีที่เขาฟ้องผมผมจะไม่มีโอกาส ใช่ไหมเพราะหลังจากนี้แล้วเนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตศาลท่านหมาย เรียกเอกสารทั้งหมดนะเรียกบัญชีการเงินสถานภาพธุรกรรมการเงินทั้งหมดของเขาออกมาก็จะได้มาดูกันไงสังคมได้นะ FC ของเขาทั้งหลายเนี่ยก็จะได้ชื่นชม ชื่นชอบเขาว่า ไอ้มนุษย์คนนี้นะมันพันไหน
ต่อค่ะรอบสองเมื่อเดือนกุมภาเนี่ยคนชื่อศักดิ์เกี่ยวข้องด้วยไหม
ศักดิ์ไม่ได้ไป ศักดิ์กับซัวไม่ได้รู้จักกันชนิดที่ว่าหอบหิ้วเงินให้กันได้ ซัวนี่มัน พูดภาษาเราเขาเป็นตำรวจมันแข็งปาก มันไม่มีหรอกจะไปให้เงินใครง่ายๆและโดยเฉพาะอย่างศักดิ์มันพ่อค้า ซัวมันจะไปมันก็มี connection เป็นตำรวจอยู่แล้ว
แปลว่าเหตุการณ์ในภาพนี้เป็น คนละเรื่องกัน
นี่30 มีนาปี 65แล้ว
มีแค่ พลตำรวจโทพยัคฆ์ที่เป็นตัวละครเดียวที่
ใช่
เกี่ยวข้อง
แล้วถึงบอกว่าแล้วทำไมอยู่ๆทนายสิทธาเอามาโพสต์ออกมาแล้วพอโพสต์ออกมาไม่ว่านะ ไอ้นั่นเด้งรับเลยสมอ้างเลยว่าเป็นเงินสารวัตรซัว นั่นแน่มันมี มันขยายต่อติดไปนู่นเลยมันมีเหตุผลอะไรอ่ะทั้งๆที่มันก็รู้อยู่ว่านี่ไม่ใช่นี่เงินของ ใครผมก็บอกเจ้าของเงินแล้วนี่ผมถามจากฝั่งเจ้าของเงินนะ ไอ้ป้องเด่งก็บ้าไปเรื่อยเลยนู่นนี่ พบงเอกเอิกอะไรไปกันใหญ่ออ่าง มันนี่ผมถึงบอกไอ้พวกนี้ผม พูดตรงๆนะผมก็พยายามจะเป็นผู้ชมที่ดีนั่งฟังเหมือนพวกท่านเนี่ยแต่ฟังแล้วนะมันแต่ละคนเนี่ยมัน พวกท่านไป ประเมินกันเองดูแล้วกันว่าแต่ละคนมันคิดอะไรเหมือนกันมันทำอะไรกันแล้วสุดท้ายมันก็ท่านก็เห็นเนี่ยมันพ้นไหมล่ะ มันก็เรื่องผลประโยชน์กันภายใน ลึกลับนะคุยกันเคลียร์กันนั่นนี่ถูกไหมมันมีจอจานเข้ามาวันนี้จอจานก็กลายเป็นโจ้มีแจงถูกไหมแล้วก็มีไอ้ทอทออะไรอีกไอ้วันนั้นก็บ้านมันติดกันไปเทือกอ่ะมันก็เลยมาเกี่ยวข้องพัวพันอะไรกันไปหมดพวกนี้นี่ถึงบอกเวลานี้นะพูดกันวันนี้อยู่ที่ หน่วยงานของตำรวจพอสักทีเถอะตำรวจ ชั้นยศทั้งหลายพวกนี้คือคุณมียศถึงขั้นนี้กันแล้วนะสังคมก็ เขาอยากจะนับหน้าถือตากับพวกคุณอะไรที่คุณ ระมัดระวังวางตัว ช่วยหน่อยคือ องค์กรโดยรวมมันเสียหายไปหมด
พี่ต่อหลัก
นะ
สันธนะเรามองว่า
ฐานที่ จะมาให้วันนี้คือที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับเงิน6 ล้านเนี่ยมีแค่รูปของนายเปี๊ยกรูปเดียวนี่ใช่ไหมครับที่พี่ว่าเป็นหลักฐานเนี่ย มีอีกไหมมีอื่นอีกไหม
เดี๋ยวไม่ต้องมีเลยผมยกหูสดกับเปียกเลยแล้วสอบ ปากคำผมนะแล้วคุณก็พิมพ์คือเปียกมันจะได้จบไงคือเปียกก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเปียกกับไอ้ชูชกเนี่ยมีความสัมพันธ์กันขนาดไหนก็ผมก็เห็นอยู่นะณวันนี้เมื่อเปียกพ้นตำแหน่งหน้าที่ทางราชการแล้วก็ควรจะไปให้พ้นซะจาก เรื่อง ไอ้ เทาๆพวกนี้ ไปใช้ชีวิตที่มีความสุขดีกว่าไปสนุกสนานของเปียกอะนะ อย่างนี้ของเปียกไปนะดีกว่าแต่ถ้าเปียกเข้ามาวุ่นวายเนี่ย เห็นไหม มันก็กลับมาอีกนะ คนที่ยังอยู่ในระบบราชการคนที่ยังรับราชการอยู่ก็เสียหายไปด้วยเขาอาจจะไม่เคยเจอเปียกไม่รู้จักเปียกนะแต่ผมมันรู้จักเขาทั้งหมดนะทั้งปูทั้งเปียกทั้งที่เอ่ยชื่อมาจะโจ้จะแจงอะไรผมเห็นเพราะฉะนั้นว่าเราช่วยกันรักษาองค์กรเถอะนะพวกคุณ พอกันได้แล้ว ต่างคนแล้วสื่อเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเก่งกว่าพวกคุณด้วยอ่ะยังไงพวกคุณก็ต้องพลาดถ้าพลาดหลงก็ต้องเสร็จเขานะมันก็เสียชื่อไม่ใช่เสียชื่อเฉพาะตัวพวกคุณนี่มันเสียชื่อหน่วยงานและองค์กร มัน ขอเถอะนะขอเวลานี้ผมบอกว่าพวกคุณอย่าไปคิดขยับอะไรแบบที่มันในทางที่ไม่ถูกต้องไม่ชอบอีกเลยอย่าไปนะเพื่อให้ประชาชนสื่อเขาคาดหวังว่าจะพึ่งพาพวกคุณได้ต่อไปดีกว่าขอร้องนะ
พี่ต่อครับเงินต้นทางตรงนี้เหนือจากเปียกเหนือจากออสขึ้นไปเนี่ยตกลงแล้วมันคือเงินผิดกฎหมายไหมครับพี่
คือเขาเป็นกลุ่มทุนซึ่งเขาต้องการมาซื้อกิจการ ของกำพลจริง เป็นกลุ่มทุนนี้เขาในความรู้สึกของเขาเมื่อเขามาทำธุรกิจเหมือนเอาธุรกิจอ่างมันก็ ธุรกิจบาปเขาก็อยากจะทำบุญแล้วเขาก็เห็นว่าการที่พวกเขาจะไปทำบุญเนี่ยเขาก็เห็น ชูชกมันเคยเกี่ยวข้องกับที่สถานที่นี้เพราะฉะนั้นก็ให้เป็นหน้าตายชูชกก็ให้ฝากให้ชูชกไปทำเขาก็ได้หน้าได้ตาเขาก็ไม่ได้บอกพวกคุณว่าเงินอะไรยังไงใช่ไหมเขาก็ได้หน้าไปแล้วก็นั่นก็เป็นความประสงค์ของเจ้าของเงินของกลุ่มทุนที่มาลงทุนซื้อสถานบริการ ลาลิซ่า
แปลว่าก็เป็นเงินบาปที่เอาไปทำบุญอยู่ดีใช่ไหมครับ
คือเงินทุนไงเงินทุนผมไม่ทราบว่าเงินทุนเขามาจากไหนแต่ถามว่ามีซัวเกี่ยวข้องอันนี้ผมยังไม่ได้ยิน ว่าสารวัตรซัวมาเกี่ยวข้องกับที่สถานบริการแห่งนี้นะมาระดมทุนหรือซัวจะเปลี่ยนแนวมาลงทุนทำธุรกิจอย่างนี้ซึ่งไม่เคย ได้ยินมาก่อนนะแต่ ไอ้ชูชกอ่ะ มันสมอ้างเลยมันบอกว่าเป็นเงินสารวัตรซัวเลย ไม่ถ้าซัวมันอยู่ผมก็จะถามมันอีกทีเนี่ยคนมันเป็นอย่างนี้ไงพอมันเห็นเหตุการณ์สถานการณ์กูก็สวมรอยแม่งเลยกูก็ได้กระแทกไอ้ตัวต่อ อะไรของเขาไปเนี่ยมันคิดไงมันคิดไงสมองเคมีในสมองมันคิดเลยมันไปอย่างนั้นเลย
พี่ต่อครับแล้วเรื่องเนี้ยบทสรุปมันจะจบยังไงเรื่องเนี้ย
ก็เรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยนะสำหรับถุงเงินทำให้มูลนิธิเขามีความเดือดร้อนไปด้วยหรือกระทั่งผมเนี่ยอย่าไปยุ่งเกี่ยวเพราะในส่วนของผมเนี่ย มันก็ผ่านไปแล้วนี่ก็เป็นของผมคนก็เอามาถูกว่าเอาถ้าเงินเทาสั่งให้ทางนู้นคืนจะให้ผมคืนแล้วเนี่ยศิริราชมูลนิธินี่ผมก็บริจาคนี่ก็ผม1 ล้านไอ้โป้1 ล้านแล้วเงินผมนะเนี่ยของผมเนี่ยใครบอกว่าเทาก็รีบมาตรวจสอบมายึดไปนี่มันเงินผมส่วนตัวผมก็ตั้งใจทำบุญนี่ตั้งแต่นะธันวาคมปี63 16 ธันวาผมก็ ล้านหนึ่งโป้ล้านหนึ่งและโป้ทำบุญล้านหนึ่งนะก็ช่างมันติดผมนะไอ้ล้านหนึ่งที่มันลงทำบุญมันยืมผมนะทุกวันนี้เราก็ต้องยกให้มันแล้วล่ะมันก็ไปรับทุกข์ของมันข้างในแล้วมันก็โอกาสคงยากแล้วเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกันแล้วคุณก็อย่าเอามาพ่วงสิกับเงิน6 ล้านแล้วผู้ที่เขารับบริจาคเขาก็จะวุ่นวายผมก็ไม่ทราบมีการติดต่อมาไหมเห็นมีหมายเลขอะไรไม่รู้จะคืนผมอะไรงี้ผมก็บอกอันนี้ คนละประเด็นละคนละเหตุการณ์แล้วผมเต็มใจแล้วก็ที่ผมได้บริจาคไป
ต่อครับนิดนึงครับ
ทั้ง1 ล้าน
เงินกุมภาพี่
ไปรอบสอง
เป็นเงินของใครเงินช่วงเดือนกุมภาที่เอาไปรอบสอง
เงิน กุมภาก็คือเงินของ เจ้าของเดิมนี่แหละ
ออส
คือใช่ทำไมถึงมันทิ้งเวลาไปนานที่ผมเรียนค้างไว้เหตุผลก็เพราะว่าพอเขาเอาให้ปั๊บตอนนั้นไม่เจอไอ้ชูชกก็จริงใช่ไหมแต่เขาก็ลงทุนตกแต่งสถานที่อะไรไปเหตุที่เอาเงินไปให้เนี่ยเพราะว่าเขาใกล้จะเปิด นะก่อนที่จะเปิดเขาก็ คนเรานะสายมูธรรมะเราก็ต้องเลี้ยงพระทำบุญเขาก็เลยบอกว่างั้น เปียกเอาไปให้ทำบุญเถอะเพราะว่าเราจะเปิด ทำการแล้ว
แปลว่าไม่เกี่ยวข้องกับเงินของสารวัตรซัวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
ทั้งสองรอบที่เอาไป
ไม่เกี่ยวเลย
แล้วออสนี่ไม่รู้จักซัวเลยเหรอครับทำเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการพนันอะไรก็ไม่รู้จักมาเลยเหรอ
ไม่รู้อันนี้เขาเป็นกลุ่มทุนนะคุณไปตรวจสอบเองเขาเป็นกลุ่มทุนถ้าเขาจะไประดมทุนคนนู้นคนนี้มาหรืออะไรไอ้นั้นอันนี้ผมไม่ได้ไปถึงตรงนั้นแต่การลงทุนที่นี่ก็เป็นการลงทุน ก้อนใหญ่พอสมควร นะ
ต่อกล่าวโดยสรุปคือภาพที่ต่อเอามาโพสต์เนี่ยภาพเนี้ยคือเป็นภาพของปีที่แล้ว ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับ
วันที่เนี่ยคนถ่ายบอกผมเองอ่ะก็คนถ่ายบอกผมวันที่อย่างนี้30 มีนาคม 2565 ครับพี่
แปลว่าเรื่องนี้เนี่ยคือที่กล่าวไปถึงสารวัตรซัวเนี่ยเป็นการเรียกกระแสของบุคคลบุคคลหนึ่งที่แถวแถวซอยสุขุมวิท
ผมจะเรียกราคาตัวเองอ่ะก็มันก็อย่างที่ผมบอกอ่ะถูกไหมมันได้จังหวะมันก็อัพราคาเลย เพราะอะไรเพราะการลงทุนเข้าระดับนี้ นะเพราะฉะนั้นไอ้ที่มันเคยไปพบไปเคลียร์อะไรกันวุ่นวายไปหมดอ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องปรับราคาขึ้นมา2 เท่า มันก็อย่างนี้ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเจตนามันเห็นอยู่
แล้วพี่ออส แล้วสองคนเนี่ยพี่มองว่าเขามีความเชื่อมโยงไหมคือตัวทนายหล่อกับตัวของคนที่ซอยสุขุมวิทเนี่ยฮะเขาเกี่ยวข้องกันไหม
ทนายไหนนะ
ไม้หน้าหล่อ
นายตั้ม
ที่เขามีเรื่องกันอยู่ตอนนี้
อ๋อ กับ
เขาร่วมมือกันไหมเพื่อให้สองคนเป็นกระแสพร้อมกันหรือว่าเขาทะเลาะกันจริงๆ
อันนี้ผมเชื่อว่าเขาคง ต่างคนต่างมีเจตนาที่ มี เป้าหมายเดียวกันแต่ ความประสงค์คนละอย่าง ใช่ไหมคือถ้าโยนออกมาช่วงนี้โยนออกมาช่วงนี้ ซึ่งถ้าหากผมถึงพูดไงว่า timing ไม่เหมาะ ใช่ไหมคุณโยนออกมา และ ประเด็นขนาดนี้ เรื่องเงินใช่ไหมคุณจะ discredit กันเองหรือคุณ จะ ตกลงอะไรกันต่อไปเพราะผมก็เห็นแล้วว่าลักษณะการสื่อสารเนี่ยมันก็เดี๋ยวก็ต้องจับมือหอมแก้มกัน
พี่ต่อแล้วมันมีเหตุผลอะไรที่คุณชูวิทย์จะต้องเอาภาพเมื่อปีที่แล้วมาโพสต์ในวันนี้ให้เป็นเรื่องภายในปีนี้
คือต้องถามเขาเหตุผลเนี่ยคุณก็รู้อยู่เปียกก็ต้องบอกคุณว่าเงินนี้เงินใคร ถูกไหมแล้วทำไมพอเขาโพสต์ปั๊บคุณก็รับปุ๊บเลยมันยิ่งกว่ารักบี้ที่ โรงเรียนที่คุณเรียนกันมากันอีกถูกไหมโยนปุ๊บก็รับ วางคายเลยมันอะไรกันนะพวกคุณแต่ที่มันปวดหัวคือสังคมแล้วมันวุ่นวายคือพวกท่านไงมันพูดกันไปคนละทิศคนละทาง ไอ้นั่นก็ไปถึงที่ ไปเอาอีกหน่วยงานหนึ่งลากเขามาวุ่นวายไอ้น้องนั่นมันก็ ข้อเท็จจริงมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องถึงขนาดนั้นใช่ไหมไอ้มันพูดมันก็ มีความการรู้จักก็ได้แต่การรู้จักผมก็อธิบายได้ว่าความสัมพันธ์ไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องนะ มาทำให้ขนาดนี้ก็ไม่ใช่
ยอดเงินมันมากกว่าที่ออกมา
อ๋อไม่ถามเจ้าของเงินแล้วก็คือตามที่ปรากฏภาพก็ยอดก็ตรงยอดก็ตามนั้น
พี่ต่อมาพูดแบบนี้ลักษณะว่าเป็นการปกป้องสารวัตรซัวด้วยส่วนนี้ป่ะ
อันนี้ไง คือผมเหรอจะต้องปกป้องมันผมจะล่อมันนี่ไงวันนี้มาตามเนี่ยจะจัดการมาทำจะถามผู้จัดการตำรวจสอบสวนกลางเมื่อไหร่จะจัดการมันสักทีถูกไหมคุณไปเกียร์ว่างคุณเว้นไว้อย่างเงี้ยมันเปิดช่องอ่ะแล้วก็ทำให้มันเข้าใจอะไรไปได้เรื่องนั้นเรื่องนี้ไอ้นี่ก็เลยได้โอกาสได้ซีนเข้าไปเลยถูกไหมว่าโอ้ยแม่งเอามาเคลียร์ผมอย่างนี้อย่างนั้นนะราคาเท่านี้
ที่เรามองเห็น
อย่างผมเหรอเสียมือราคานี้
อนาคตคุณชูวิทย์เป็นยังไงบ้าง
กลับไปพักผ่อนข้างใน ที่ที่เคยอยู่นะไปทำหน้าที่นั้นเหมาะสมที่สุดข้างในรั้วสูงๆนะแล้วมันสังคมจะได้เงียบสงบคือพวกท่าน ทำ รายงานนะเหตุอะไรมันก็เป็นการรายงานเหตุที่เป็นปกติไม่ต้องมาซับซ้อนอะไรแบบนี้เงื่อนงำแล้วประชาชนก็หลงทางหลงผิดนะเข้าใจอะไรตามที่มันนำเสนอของคนไม่กี่คน
ต่อมองว่าสองคนเนี้ย
พี่ต่อ
ทั้งสองฝั่งเนี่ยฮะทนายหล่อกับทางคนที่อยู่สุขุมวิทเนี่ยฮะมีใครรับงานมาไหมฮะ
มัน ถ้าบอกว่ามันเป็นเรื่องเขาทำโดยสุจริตใจ บริสุทธิ์ใจผมก็ไม่เคย ผมไม่เคยไว้วางใจอยู่แล้วไง ทนายมีเป็น อาชีพนี้มีแสนกว่าคนมั้งแล้วคนอื่นผมก็เห็นเขาก็ทำมาอาชีพเขาโดยปกตินะแล้วก็ช่วยเหลือลูกความคดีความมันก็มี 4-5 คนในแก๊งทนายที่ผมพูดออกมาเนี่ยมันก็มีอยู่แค่พวกนี้และแต่ละคนนะที่ผมบอกพวกท่านนะพวกท่านไปดูคนบางทีเขาก็อยาก คือเขาเข้าไม่ถึงตัวแล้วเขาพยายามเพราะเห็นว่าเข้าใจว่าเก่งไอ้พวกนี้มันก็เก่งมันเก่งจริงมันเก่งในการเก่งต่อหน้าพวกท่านไงนะ และเวลาไปว่าจ้างเขา ทำคดีไงผมถึงบอกท่านเห็น แล้วท่านจะ เหมือนอย่างที่ผมบอกไปแล้ว ท่านจะตะลึงมึนๆเลยว่าโอ้โหมันเรียกค่าทำคดีค่าว่าความขนาดนี้เลยนะ ก็มันถึงนี่ไงมันก็เลยถึงอัปเกรดอัพราคาอัพสถานภาพตัวเองก็ทุกท่านก็เห็นมานะก็วันนี้
พี่ต่อคะ คุณออสเนี่ยถ้าเป็นเจ้าของเงินแล้วเขาไปรู้จักกับคุณปัดได้ยังไงถึงหิ้วเงินไปให้
เขารู้จักกัน ถ้าออสกับศักดิ์เนี่ยรู้จัก แล้วก็เขาไม่ได้รู้จักกับ ทางชูชกโดยตรง
รู้จักกันในฐานะอะไรพี่
รู้จักกันกันยังไง
อ๋อเขารู้จักในวงการก็ในวงการเพราะว่าศักดิ์อย่างที่บอกเขาก็เคยทำธุรกิจซีดี นะก็คือศักดิ์ในความหมายผมก็เรียกเขาว่าศักดิ์ซีดีส่วนในเรื่องมาพูดเรื่องบ่อนพระรามสามวันนี้ผมก็ไม่อยากไปพูดย้อนกลับไปเพราะคดีมันก็ถึงศาลมันมีคนรับเป็นเจ้าของบ่อนเป็นเจ้ามือหมดแล้วแล้วเราจะไปรื้ออีกมันก็ต้องไปรื้อคดีกันใหม่นะแล้วกระทั่ง คนที่มีเป็นผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวในเรือนจำ บอย LA ก็เพิ่งเสียชีวิตนั่นเขาก็อยู่กับผมบอยคือผมรู้จักทุกคนไงนั่นทุกเรื่องเนี่ยผมถึงเรียนท่านว่ามันเป็นเรื่องที่ ผมอยู่ในสังคมนี้แล้วพบปะกับคนเหล่านี้ทุกคนและ ถามตรงนะ
ซีดีนี่เขาทำอะไรพี่ทำอาชีพเกี่ยวกับอะไร
ก็เขาเคยขายทำซีดี